Oh, gadget!
ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dota 2 นะครับ วันนี้ที่รอคอยก็มาถึงนะครับผมในการมาของ Battle Pass TI 10 นะครับ ถึงแม้จะไม่มี TI ก็ตามนะครับ ก็ของปีนี้ ซึ่งถ้าเทียบกับปีที่แล้วรู้สึกว่าเหมือนคุ้มกว่าหรือเปล่าวะ เพราะว่า เนี่ยมีพัด Persona นะครับ อันนี้แผนที่ดูสวยดีนะ ลองไปดูคร่าวๆแล้ว แล้วก็นี่ Ultimate Persona ก็คือ น่าจะอารมณ์เดียวกันกับอันนี้ Invoke เด็กอะเหมือนปีที่แล้วอะ Invoker เด็กนะครับ น่าจะเหมือนกัน คืออาจจะใส่อะไรเพิ่มไม่ได้ แล้วก็ Wraith King Wraith King นี่คือเป็น Arcana แบบแยกส่วนนะครับ มันคือ Skeleton King ช่วงแรกของ Dota 2 นะครับ ก่อนที่จะโดนลิขสิทธิ์ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไปเป็น Wraith King ไม่รู้ว่าได้ลิขสิทธิ์มาแล้ว แล้วค่อยมาใช้โมเดลหรือว่ายังไง เพราะว่าลิขสิทธิ์เดิมจะอยู่ที่ Blizzard Entertainment นะครับ เพราะว่าเป็นเจ้าของเกม Warcraft The One True King Munden ชื่อนี้เท่เหลือเกิน แล้วก็นี่ครับผม Kerrigan เฮ้ย ไม่ใช่ Queen of Pain นะครับ แล้วช่วงหลังคือเอามาเล่น sup ได้ เดี๋ยวจะเอามาเล่น sup นะเอามาปั้น นี่ครับผม Windranger ก็สวยดี ไม่แน่ใจดูจากรูป artwork ก็น่าจะโอเคนี่ครับ เป้าหมายเราน่าจะโล Aegis ก็พอมั้งปีนี้ <laughs> Baby Roshan ไม่น่าไหวนะโอ้เวล2,000 Roshan ทองอาราม แต่นี่ครับ อันนี้คือโฉมหน้ากล่องแรกนะ ของ Immortal ปี TI 10 นี้ ผมจะเชื่อในการกดไวของทุกปีนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมได้ดาบจักมา 2 อันปีที่แล้วนะ จากการกดไว ปีนี้ก็แน่นอนครับ คือเหนือสิ่งอื่นใดก็คือฮุกของปัดนั่นเอง เลยไปกันใน 3 2 1 ไป คืออยากจะบอกว่า อย่างเกลือเลยฮะ อย่างเกลือเลย อะไรวะเนี่ย คือได้ทุกอย่างครับ ยกเว้น ของดีอ่ะได้หลังปลั๊กมา1อัน
It's good to be the king.
นั่นคือ Skeleton King ตอนมาใหม่ๆชัดๆนะ ดาบก็สวยแล้วแต่ถ้าเทียบกับแฟชั่นณปัจจุบันตอนนี้มองว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่วะ เนี่ยถ้าเทียบกับปัจจุบันดูดิ เซตที่ผมใส่อยู่ เนี่ยดูดิ แล้วนี้ แล้วดูหน้าเดิม <laughs> หน้าเดิมก็ Wraith King คนอมทุกข์นะครับ ทุกทรมาน นี่คือร่าง2 Angry Mode นะ แค่หัวจะเป็นไงวะ หัวแดง เฮ้ย ไม่ได้แดงแค่หัวแดงทั้งตัวเลย พอเป็นอย่างนี้อย่างเท่เลย ดูดิ โอ้ โห โอ้โห หล่อเหมือนกันนะเนี่ย หล่อเหมือนกันนะพ่อหนุ่ม ได้ทุก skill เลย โอเคถ้าอย่างเงี้ยโอเค ผมว่าส่วนใหญ่มีแต่คนใส่แต่หัวกัน มันเท่จังวะ มันเท่กว่าชาวบ้านเขาจะจัดเลย เฮ้ย มีลากดาบด้วย โห การฟัน ก็ประมาณนี้นะฮะผม ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดต หรือกล่องใหม่ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่ง โอเคสำหรับวันนี้ก็ เจอกันเท่านี้ก่อนนะครับผม
It's good to be the king.
สวัสดีครับ เจอกัน
Oh, gadget!